ท่านผู้ชมทุกทุกท่านกัน โอเคครับก็สกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft พี อี นะ ก็จะมาเล่นในเซิร์ฟของ เอส จี เป็นทีมนะ โอเคครับถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยกันด้วยนะครับ หรือถ้าภาพไม่ชัดยังไงก็ขออภัยกันด้วยหรือว่า แม่งแหลกก็ขออภัยกันด้วยนะครับโอเค ก็ ไปกดอาชีพมั่วๆครับ อย่าถามเลยครับว่าผมกดทำไม ไม่รู้ว่าตัวเองกดไปทำไมกดไปมั่วๆแหละ โอเคครับเป็นรับรับรับ คือตอนนี้ห้องก็ยังเต็มอยู่นะ ห้องนี้ได้ไหม อืม เราห้องอันนี้ก่อนก็ได้นะครับสองคน ห้องไหนมาก็เข้าเลยง่ายๆเลยครับ ยังไม่มี โอเคก็ยังไม่มาก็เข้านะครับ เข้ามาดีเข้ามาดีที ครับ ห้องนี้ก็แหลกมากเลยนะครับ แต่ไม่ไม่แหลกนะ นอนคอแยกโดที่มา เรื่องนี้นะครับ โอเคครับมาแล้วก็กดไปเลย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  กดไปเลยกดไปเลย กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย เค้กก็เข้าไปแล้วนะ ด่านนี้ ผมอยู่สีแดงนะครับ โอ้โหสีน้ำเงินโคตรเยอะเลย สีแดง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 โอ้สีเขียวสองคนนะ โอ้ดูฝั่งเราเด็ก สีแดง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  สีแดงสองโอเค สีแดง skin ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับสีแดง เอามาก่อน แล้วก็รอกันไปก่อนจ้า เสียงดังมากเลยที่มาดูนะ เจ็ด โอเคครับน้องผมขอตัดคลิปก่อนแล้วกันถ้ามันมา โอเคครับมันก็จะเริ่มมาแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย ไม่หลักดี สีแดงสีแดงขึ้นมาสีแดง สีแดงสีแดงมีคนครับสีแดงขึ้นไปก่อนแล้วกัน สีแดงมาแล้วสีแดง แดงขึ้นมาสีแดงเออเออขึ้นมาขึ้นมาไปไหนแล้วเออ ขึ้นไปก่อนแล้วกัน เออไปทางนี้ เป็นทีมครับ โอเคครับแล้วก็ไปทางนี้นะ แล้วก็ไปทางนี้ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดูทางนี้ ที่ผมไม่ขอทีมทางนี้เดียว เดเดอร์นะ โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลก ถ้ามันแหลกก็ต้องขออภัยกันด้วยครับ เฮ้ยเจอกล่องแล้วเจอกล่อง มีคนมาเพื่อน มีคนมา มีคนมา เออ what the fuck โอเคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะ สำหรับคลิปหน้ามาเล่นอะไรมาล่อยจังหู้อะไรกันอีกนะ ก็อย่าลืมมา ดูกันด้วยนะ โอเคนะ โอเคครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆคนดู โอเคถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งกันด้วยนะครับในโทรศัพท์ โอเคนะ โอเคบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ